ฟังด่วนโลกฟันธงทีมชาติไทยได้เหรียญทองที่ สิบสอง ในโอลิมปิกแน่นอนด้านจีนช็อกครั้งใหญ่ขณะที่ สี่ ปีหน้าที่สหรัฐอเมริกายกน้ำหนักไทยขอผงาดทองอีกครั้งเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มาพูดถึงข่าวใหญ่ของวงการกีฬาไทยกันหน่อยเป็นควันหลงหลังจากโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทัพนักกีฬาไทยของเราเนี่ยคว้ามาหกเหรียญรางวัลประกอบไปด้วยหนึ่งเหรียญทองจากน้องเทนนิสในกีฬาเทควันโดแล้วก็อีกสามเหรียญเงินจากยกน้ำหนักสองเหรียญน้องเวฟกับน้องธีรพงศ์ขณะที่อีกหนึ่งเหรียญเป็นแบดมินตันวิวกุลวุฒินะครับแล้วก็ได้อีกสองเหรียญทองแดงจากจันแจ่มในมวยแล้วก็น้องออยสุรจนาจากยกน้ำหนักแต่ล่าสุดคุณผู้ชมมันมีข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลกและมีผลกระทบต่อทีมชาติไทยโดยตรงเชื่อว่าคุณผู้ชมคงได้ทราบข่าวกันแล้วนะครับตอนนี้ รอได้เลยนะครับว่าทัพนักกีฬาไทยของเรากำลังจะได้เหรียญทองโอลิมปิกเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญ เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าใครติดตามข่าวถือเป็นข่าวช็อกวงการ ยกน้ำหนักเลยคือต้องย้อนกลับไปในโอลิมปิกเกมที่ริโอเดจาเนโรที่บราซิลนะครับซึ่งตอนนั้นในกีฬายกน้ำหนักเนี่ย พูดตามตรงนะครับเราก็ได้ลุ้นเหรียญรางวัลมากมายและมีอยู่รุ่นหนึ่งที่เราไปแข่งเป็นประเภทชายรุ่นเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัม คุณจตุภูมินะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหอายุยี่สิบสามปีก็เป็นอีกหนึ่งความหวังเหรียญโอลิมปิกในครั้งนั้นของไทยที่บราซิลนะครับ แข่งขันยกน้ำหนัก ซึ่งตอนนั้นน่ะเราจบอันดับสี่ เพราะว่าสามอันดับแรกที่จบในกีฬายกน้ำหนักรุ่นเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมชายเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดประกอบไปด้วยนิยาลาชิมอฟจากคาซักลูเซียวจุนจากจีนแล้วก็โมฮัมเหม็ดอีฮาบจากอียิปต์โดยตอนนั้นถ้าใครได้ดูถ้าใครจำได้นะทั้งสามคนเนี่ยยกน้ำหนักแบบทำลายสถิติโลกคือ คุณจตุภูมิเนี่ยสู้เต็มที่แล้วแต่สู้ไม่ไหวจริงๆเพราะ สามคนที่ได้เหรียญรางวัลเนี่ยโอ้โหอย่างนักยกคาซักที่เป็นเหรียญทองเนี่ยนิยาสลาชิมอฟเนี่ยคุณผู้ชมเขาทำลายสถิติโลกในท่า clean and jerk ยก ได้มากกว่าสถิติเดิมถึงสี่กิโลซึ่งเป็นเรื่องที่คนอึ้งมากในตอนนั้น ขณะที่เหรียญเงินอย่างนักยกจีนหลูเซียวจุนเนี่ย ยกท่า snatch หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมได้แบบชิวๆคือพูดง่ายๆว่าทั้งสามคนที่ได้เหรียญ ทองเงินทองแดงเนี่ยไม่มีใครสู้ เจ้าก๊อตจตุภูมิของเราเนี่ยจบอันดับสี่ไม่ได้เหรียญทองแดงอย่างน่าเสียดายเพราะเราสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวจริงๆปรากฏว่าทางฝั่งของ ยกน้ำหนักเนี่ย เขา มีการไป ตรวจไว้คุณผู้ชม เป็น วาด้าองค์การต่อต้านสารกระตุ้นโลกเขาพัฒนาระบบการตรวจสารกระตุ้นแบบใหม่ได้สำเร็จ สารบางตัวที่แนบเนียนตรวจไม่เจอในอดีตคราวนี้จะตรวจเจอหมดทำให้เขาไปตรวจ ปัสสาวะของนักกีฬาโอลิมปิกย้อนหลัง ว่าอยากรู้ว่าในอดีตเนี่ยมีใคร มีใครใช้สารกระตุ้นอะไรบ้างปรากฏว่าข่าวใหญ่ครับคุณผู้ชมยกน้ำหนักที่ก๊อตจตุภูมิไปแข่งรุ่นเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมที่โอลิมปิกบราซิลในครั้งนี้ปรากฏว่าเหรียญทองเนี่ยอย่างนิยาต ลาฮิมอฟเนี่ยปรากฏว่า ตรวจพบ สารกระตุ้นครับคุณผู้ชม คือโดนจับว่าได้ว่าใช้สารกระตุ้นแล้วก็มีการ ไอ้นี่กัน ไปส่ง หนังสือว่าคุณใช้สารกระตุ้นนะ แล้วก็ลาฮิมอฟเนี่ยเขาก็ไปทำอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลกยืนยันความบริสุทธิ์ใจต่างๆแต่ปรากฏว่า ทางฝั่งศาลกีฬาโลกเนี่ยออกมาพิพากษาว่าวาด้าทำถูกต้องแล้วเพราะลาฮิมอฟเนี่ยใช้สารกระตุ้นจริงทำไม่ผิดแล้วก็โดนลิบเหรียญทองไปไม่ได้โอลิมปิกไม่ได้เหรียญทองโอลิมปิกนะ ทำให้เหรียญโอลิมปิกเนี่ย เหรียญทองเนี่ยมันต้องตกมาอยู่อันดับสอง ก็คือจีน ต่อด้วยอันดับสามถ้าเกิดจีนโดนอีกเนี่ยก็จะเป็นอียิปต์ แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันได้อะไรเนี่ย โดนอีกหนึ่งคนก็คือ อียิปต์ อียิปต์เนี่ยก็ตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่านครับคุณผู้ชมสุดท้ายก็โดนลิบเหรียญ ตอนนี้เท่ากับว่า อียิปต์เนี่ยเดี๋ยวรอเขาประกาศอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งที โอ้โหเรียกได้ว่าเรื่องใหญ่ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ยังไม่จบแค่นั้น เพราะ อียิปต์ที่โดนเนี่ย ก็มีสารก็สุดท้ายเนี่ยยังไงก็โดนเขาบอกโดนจีนเนี่ย ล่าสุดเนี่ยโอลิมปิกที่ผ่านมาหลู่เซี่ยวจุนเนี่ยก็ไม่ได้มาแข่งเพราะว่ามันติดประเด็นเนี้ย เรื่องของการใช้สารกระตุ้น ถ้าว่าจีนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนลิบเหรียญเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับสื่อต่างประเทศ ทั่วโลกนะครับคุณผู้ชม ออกมาตีข่าวนี้แล้วก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าทั้งสามคนน่ะโดนแน่นอนโดนไปแล้วคือเหรียญทอง อย่างราฮิมอฟ ส่วน เหรียญเงินกับทองแดงจากจีนแล้วก็อียิปต์คาดว่าไม่รอดเพราะต่อให้อุทธรณ์ก็ไม่รอดเพราะสารที่พวกนี้ใช้เนี่ยมันเป็นสารต้องห้ามของกีฬายกน้ำหนักอยู่แล้ว ตอนนี้การันตีเราได้เหรียญอยู่ที่ว่าจะเป็นเหรียญทองเลยหรือเปล่า เพราะตอนนี้รอคำสั่งศาล ส่งมาแบบ confirm อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้ทางฝั่งจีนเนี่ยกำลัง ยื่น แบบ ยื่นขออุทธรณ์แต่ต้องยอมแล้วว่าโอกาสรอดคงยากเพราะล่าสุดนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็น ทางฝั่งของ เสยอดพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย นี่ก็โอ้โหเป็นผู้ใหญ่ในวงการกีฬายกน้ำหนักนะครับ เขาบอกว่า ในวงการยกน้ำหนักตอนนี้ณขณะนี้ เขาไม่เคยเห็นใครฟ้องชนะเลย เวลานักกีฬาถูกตรวจพบสารกระตุ้น ซึ่งคำพูดนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีเลยว่าจตุภูมิมีโอกาสคว้าเหรียญทองค่อนข้างสูง อ่าและหลายคนก็สงสัยอ้าวถ้าเกิดสมมุติว่ามาตรวจโดปก็จตุภูมิเนี่ย เรามีโอกาสจะโดนอะไรหรือเปล่า แต่รู้สึกน่าจะมีการตรวจไปแล้วเพราะมาดามบุตรนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ในวงการกีฬายกน้ำหนักไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันก็บอกว่า นักยกน้ำหนักไทยไม่เคยโดบอยากตรวจก็มาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดดูจากทางฝั่งผู้ใหญ่ ในเมืองไทยที่ออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาพูดกันเนี่ย โอกาสที่เราจะได้เหรียญทองที่สิบสองในกีฬาโอลิมปิกมีค่อนข้างสูงจะได้เหรียญทองย้อนหลังรอติดตามเขาบอกว่าเรื่องนี้คงใช้เวลาอีกสักพักอาจจะราวๆหนึ่งปีครับคุณผู้ชม เดี๋ยว ไอ โอ ซี จะเอาข้อมูลทุกอย่างมา confirm แล้วก็จะมีประกาศอย่างเป็นทางการแต่ผมย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้อันนี้เป็นเพจวิเคราะห์บอลจริงจังนะ เพจของพี่วิทย์เขาตีข่าวเลยว่าแนวโน้มจากสื่อต่างประเทศหลายสำนักระดับโลกฟันธงว่ายังไงอุทธรณ์ก็ไม่รอด เออเอาสิครับ ติดตามกัน อื้อหือ รอดูเลยนะนี่คือข่าวใหญ่ข่าวใหญ่จริงๆที่ต้องรอติดตามรับชมกันครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอ confirm อีกหนึ่งทีและการแต่ให้จับตามองถ้าเกิดได้ได้เหรียญทองจริงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญประวัติศาสตร์นะครับคุณผู้ชม ประวัติศาสตร์จริงๆสำหรับจตุภูมิชินวงศ์เพราะว่าเขาทำถูกต้องตามกฎทุกอย่าง แล้วเขาจบอันดับสี่แล้วไป สู้กับที่เขาใช้สารอะไรต่างๆแบบนี้ได้ถือว่าสุดยอดเพราะฉะนั้นก็รอดูเดี๋ยวมีข่าวอะไรอัปเดตผมจะอัปเดตกันต่อนะครับจากนั้นไปดูทัพยกน้ำหนักไทยกันหน่อยล่าสุดก็เดินทางกลับมายังเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่งไปสี่ได้สามเหรียญด้วยกันนะครับเหรียญเงินสองเหรียญเหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญล่าสุดครับคุณผู้ชมเป็นเวฟวีรพลวิชุมาแล้วก็ธีรพงศ์ที่ได้เหรียญเงิน ในกีฬายกน้ำหนักชายเนี่ยออกมาประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าในโอลิมปิกเกมที่ แอล เอ ที่อเมริกาในครั้งหน้าเนี่ยตนเองหวังเลยว่าจะขึ้นไปคว้าเหรียญทองให้ได้หลังจากนี้จะกลับมาทำงานอย่างหนักที่ประเทศไทย เขาบอกว่าจะยกระดับตัวเอง และจะคว้าเหรียญทองให้ได้ในอีกสี่ปีข้างหน้าเอาสิครับก็รอติดตามแล้วกันยกน้ำหนักโอ้โหต้องบอกว่า comeback กลับมาในครั้งนี้ก็เป็นกีฬาที่แฟนกีฬาชาวไทยคาดหวังเหรียญได้เลยนะครับไปแข่งปีไหนได้เหรียญทุกปี ทั้งทองเงินทองแดงเรามีหมด รอลุ้นกันอีกสี่ปีข้างหน้าแต่ก็ขอขอบคุณทัพยกน้ำหนักไทยนะที่ไปสร้างความสุขแล้วก็ไปโชว์เห็นว่ายกน้ำหนักไทยก็ระดับโลกสองเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงสุดยอดจริงๆสี่ปีหน้าคว้าเหรียญทองมาให้ได้แล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่นำมาเสนอกันก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกด subscribe กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ